ตี 5
นี่จับพีเบเลย
ไปจ้า
ใช่พีเบเลย
ครับ แทมวัดตะโกครับหอบใจโซโซมาครับผม <laughs> ดูรถซูมไม่ได้วะ รถพี่จ่า โอ้บรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยครับทุกคน พี่จ่าแกมาทำอะไรวะตรงนั้นนะ โอ้คนอย่างเยอะเลยครับเดี๋ยวไปเดินชมอ้อมๆกัน ไปช่างนุกเรา ไป นี่ครับตรงนี้เป็นโรงทานครับ ก็ มีของแต่ว่าไอโซนข้างหลังโรงจอดรถเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องรางครับเป็นเครื่องราง ไปสนุก นี่ครับมาก็ กราบไหว้หลวงพ่อรวยกันครับวัดตะโก ดู มาจากบางพลี ออกรถตี 5จ้าตี 5ตี 5เท่าไหร่ตอนนี้ ตี 5:50มั้ง มานี่ถึงนี่ประมาณ9 โมงกว่า นี่ครับดูความสวยงามของวัดครับ แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรอะ ไอ
เจดี
เจดีย์อะไร
เจดีจะเวกาปอก
เอาดีๆ
จ้า
อันนี้ที่เขาเรียกเอาไว้อะไรนะกราบไหว้ใช่ไหมตรงเนี้ยผมไปไหว้มาแล้ว เขาเก็บอะไรนะร่างของหลวงพ่อรวยไว้ใช่ไหม
แม่นะครับ
เออตรงนี้เขาจะเก็บร่างของหลวงพ่อรวยไว้ ไอ เจดีย์อะไร
สังขารเขาเรียกว่าสังขาร
สังขารนะ ผมไม่รู้ครับผม มาด้วยใจครับผมไม่ได้มาเช่าอะไรผมไม่มีตังค์นะ มาไหว้ด้วยใจครับ บรรยากาศแบบ เย็นสบายครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับวันธรรมดาแต่ว่าโอ้สวยมากเลยครับ มาถ่ายรูปก็ได้ครับทุกคน กราบไหว้ครับเรามาด้วยใจครับ นี่แล้วก็จะเป็นพวกโซนศาลากลางครับ ส่วนใหญ่เขาเข้าไปข้างในไหมพี่
ไป
ข้างในจะมีอะไร
โบสถ์เนี่ย
โบสถ์ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่เข้าไปครับผมมาไหว้แค่นี้ แล้วผมก็นั่งพักแล้วก็เดิน เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว คนก็เยอะอยู่นะครับ วันนี้วันพุธนะวันธรรมดา ก็ถ้าเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าเสาร์อาทิตย์ ก็จะเยอะหน่อย โอเคแล้วครับ นึกว่าจะไม่ได้อะไรกลับเลย <laughs> ได้เหรียญมาครับ บูชามา200ครับ โอเคครับ ครับปาวานมาครับ จะกลับแล้วครับ ตำบลดอนย่านาง พระนคร อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ตำบลดอนย่านาง100 กว่าโลครับ แต่ว่า เขาซ่อมสะพานครับกว่าจะมาถึงก็กลับแล้วครับ ฝากติดตามช่องจ่าภูมิด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ